นะดังนั้น เมื่อมีการต่อสายคุยกันทั้งหมดครับ ไบเดนก็บอกว่าจะมีการฟื้นฟูความเชื่อมั่นระหว่าง ฝรั่งเศส หลังจากที่ฝรั่งเศสนั้นไม่พอใจ ซึ่ง ทีนี้ ปัญหาที่ตามมาก็คือว่า อเมริกาจะทำยังไงไบเดนจะคุยกับมาครงยังไง นะครับ ก็จำเป็นจะมีการนัดเจรจาที่คือต่อสายคุยทางโทรศัพท์อย่างเดียวนี้ไม่ได้เพราะเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ฝรั่งเศสนั้นบอบช้ำและกระพือข่าวไปทั่วโลกและคุณจะมาต่อโทรศัพท์เคลียร์ใจนะครับแต่ไม่มีการพบปะกันเลยไม่มีการกินข้าวไม่มีการดินเนอร์นะครับไม่มีการ นะครับมาปลอบประโลมกันซึ่งหน้านั้นมันไม่ได้ สวัสดีครับท่านฟังครับสวัสดีครับผมดรชาลอนะครับในช่วงของการ มาคุยเรื่องของความสัมพันธ์ ระหว่างประเทศการเมืองระหว่างประเทศ นะในช่วงของ คุยกับผมดรชาลอนะฮะ วันนี้มีประเด็นที่ต้องติดตามหลังจากที่ทางด้านของอเมริกา กับสามประเทศก็คือออสเตรเลียก็อังกฤษนั้นได้จับมือกันที่ ตั้ง สนธิสัญญา อังกุส ขึ้นมาเพื่อมาต่อกรอนรับมือกับ การขยายอาณาธิพลอาณานิคม <laughs> ไม่ใช่อาณานิคม นะครับในการแผ่ แผ่ <coughs> อิทธิพลของประเทศจีน ในภูมิภาค ทะเลจีนใต้นะอินโดแปซิฟิกนี่ก็เป็นประเด็นที่ ยังน่าวิเคราะห์เพราะผลกระทบจากการจับกุมครั้งนี้ ประเทศที่ได้รับผลกระทบอีกหนึ่งประเทศนะครับ ถึงกับออกปากว่าโดนแทงข้างหลังเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ก็คือฝรั่งเศส ฝรั่งเศสถึงกับโอ้ยทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง นะ รับไม่ได้ก็เลยมีการเรียกตัวทูต นะจาก อเมริกา นะกลับคืนสู่ทางด้านของฝรั่งเศส แล้วก็มีการออกมาให้ข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะ พูดแล้วก็คือภาษา นักเลงก็คือว่า ไม่รู้จะ <laughs> จะพูดยังไงดี นะจิโกอกหักหรือเปล่า <laughs> อ่ะ ล่าสุดมันมีข้อมูลอย่างนี้ท่านผู้ฟังครับมันมีข้อมูลเมื่อวันที่กว่านี้นะฮะช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆสำนักข่าวของ หลายสำนักข่าวในทั่วโลกก็มีการนำเสนอข้อมูลที่น่าสนใจว่า ทางด้านของโจไบเดนนั้นได้ต่อสายตรงคุยกับเอ็มมานูเอลมาครงของ ประธานาธิบดีของประเทศฝรั่งเศส นะครับต่อสายคุยขอเคลียร์ใจ นะครับครั้งแรกหลังจากที่มีปัญหาเรื่องของ ฝรั่งเศสนั้นไม่พอใจ และมีการเรียกทูต กลับสู่ประเทศฝรั่งเศส ประเด็นหลักก็คือเรื่องของการที่ เรือดำน้ำ นะครับฝรั่งเศส ได้มีข้อตกลงการผลิตเรือดำน้ำให้กับทางด้านของออสเตรเลีย จำนวนสิบสองลำแล้วอยู่ดี อยู่ดีมาอยู่มาอยู่ดีไม่ดีอยู่ดีดี ปรากฏว่าพอมีสนธิสัญญาอังคุสขึ้นมา ผลกระทบก็คือว่าทางด้านของออสเตรเลียนั้น มีการทบทวน ที่จะไม่สั่งเรือดำน้ำ จากฝรั่งเศสสิบสองลำ ถึงขนาดทางด้านของ รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของฝรั่งเศสออกมาพูดว่า ฉันโดนแทงข้างหลังฉันโดนแทงข้างหลัง <laughs> มันแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจหรือเปล่า <laughs> นะดังนั้น เมื่อมีการต่อสายคุยกันท่านผู้ฟังครับ ไบเดนก็บอกว่าจะมีการฟื้นฟูความเชื่อมั่นระหว่าง ฝรั่งเศส หลังจากที่ฝรั่งเศสนั้นไม่พอใจ ซึ่ง ทีนี้ ปัญหาที่ตามมาก็คือว่า อเมริกาจะทำยังไงไบเดนจะคุยกับมาครงยังไง นะครับ ก็จำเป็นจะมีการนัดเจรจาที่คือต่อสายคุยทางโทรศัพท์อย่างเดียวนี้ไม่ได้เพราะเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ฝรั่งเศสนั้นบอบช้ำและกระพือข่าวไปทั่วโลกและคุณจะมาต่อโทรศัพท์เคลียร์ใจ นะครับแต่ไม่มีการพบปะกันเลยไม่มีการกินข้าวไม่มีการดินเนอร์นะครับไม่มีการ นะครับมาปลอบประโลมกันซึ่งหน้านั้นน่ะมันไม่ได้ นะ มิตรแท้ นะครับคบกันมากี่ร้อยปีแต่มาทำแบบนี้แล้วจะมาติ้งโทรศัพท์นะครับของง้อคืนดี มันไม่ได้ นะมันไม่ใช่เรื่องของการสัมพันธ์ทางระดับการเมืองระหว่างประเทศดังนั้นจำเป็นจะต้องมีการนัดเคลียร์ใจ <laughs> ไม่ใช่นัดดวลปืนนะนัดเคลียร์ใจเนี่ยว่าเรื่องนี้จะมีการเคลียร์ใจกันอย่างไร นะฮะ ทีนี้ นักข่าวก็หาข้อมูลต่อ คือหลังจากที่มีการต่อสายคุยกันแล้วเรียบร้อยแล้วว่าเออเดี๋ยวเราจะมากินกาแฟนะครับ กินสเต็ก <laughs> คุยกันหน่อยนะกินขนมปังคุยกันก่อน ผู้นำสองประเทศก็ให้สัญญาว่าจะเดินหน้าที่จะมีการ agreement นะครับมีการ discuss มีการให้ปรึกษานะครับ advisor advisor นะครับในเชิงลึกเพื่อยังสร้าง self confidence สร้างความมั่นใจและก็มีการจะ pre นะครับเตรียมพร้อมที่จะหารือใน สิ้นเดือนตุลาคมนี้ โดยเวทีของการ พบปะนั้น จะอยู่จะยังอยู่ในยุโรป แต่ยังไม่ระบุสถานที่เพื่อความ นะ บรรลุเรื่องของ การสร้างความฟื้นฟูความเชื่อมั่นทั้งสองประเทศดังนั้นมีแน่นอนแต่จะเป็นที่ใดนั้นก็ ต้องติดตามดูนะทีนี้ ทำเนียบขาวเองนะฮะก็ นะครับออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าสถานการณ์ของการเจรจาของการคุยระหว่าง โจไบเดนกับมาครงนั้น นะครับก็จะเป็นการที่จะให้ข้อมูลนะครับการฟื้นฟูและก็สร้างความเชื่อมั่น นะครับเพราะ ฝรั่งเศสนั้นไม่พอใจอเมริกาอย่างรุนแรงอย่างร้ายแรง นะครับคุณเลยมาทุบหม้อข้าวเขาแล้วบอกให้เขานะครับยินยอมพร้อมใจนะ ทนเจ็บช้ำระกำทรวงไปก่อนจะได้ไหมมันก็ไม่ได้เมื่อสถานการณ์มันเดินหน้าจะต้องมีการพูดคุยกันก็จำเป็นจะต้องมาจับเข่าคุยกันและปัญหาที่เกิดขึ้นคุณจะแก้ไขยังไงและจะฟื้นฟูความเสียหายที่เกิดขึ้นกับฝรั่งเศสอย่างไร นี่คือประเด็นที่จะถูกหยิบขึ้นมาในการเจรจาในครั้งนี้แล้ว ออสเตรเลียที่เคยทำสัญญาไว้สิบสองลำในการที่ให้ฝรั่งเศสนั้นสร้างเรือดำน้ำเนี่ยแล้วอยู่ๆคุณก็มาฉีกสัญญาทิ้ง และจะทำยังไงและที่สำคัญคือ ฝรั่งเศสนี่แบบอือหือ มันระกมนะครับมันมาระบมระบมระบม ทั้งหัวใจก็คือว่า ไม่ได้แค่ระคายเลยนะครับว่าจะมีการ สร้างสนธิสัญญาอังคุสขึ้นมา แต่ถ้ารู้ก่อนฝรั่งเศสเฮ้ยทำไมคุณไม่เอาฉันเข้าไปร่วมด้วยอ่ะ <laughs> ถามว่าถ้าฝรั่งเศสรู้เนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยจะนิ่งเฉยดูดายปั้นวัวปั้นควายไหม ก็ไม่ใช่เพราะมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นดังนั้นถ้าฝรั่งเศสรู้แน่นอนฝรั่งเศสเข้าอย่างแน่นอน นะฮะ ทีนี้มันมีประเด็นอย่างหนึ่งสนใจนะผู้ฟังฝรั่งเศสถึงกับบ่นท้อว่าบางทีต้องอาจจะถอนตัวออกจาก กลุ่มนาโต้ด้วย เอาละครับท่านผู้ฟัง ถ้าเมื่อไหร่มีการถอนตัวออกจากกลุ่มนาโต้นี่ครับคนที่ดีใจก็คือใครฮะรัสเซียรัสเซีย happy มาก จีนก็ happy <laughs> จีนบอกว่าโอ้ยิ่ง happy เลยนะครับเพราะไม่ต้องมาส่งกำลังมาช่วยฝรั่งเศสเยอะเอ่อรัสเซียเยอะในกรณีเรื่องของการที่ประลอง ประลองพละกำลังกัน ในการซ้อมรบพอซ้อมรบที่ใดนี่ครับ ทางด้านของพอรัสเซียเนี่ยจะซ้อมรบที่ไหนครับจีนจะต้องส่งอาวุธยุทโธปกรณ์และกำลังเข้ามาร่วมแสดงศักยภาพให้กับทางด้านกลุ่มนาโต้เห็นว่าเฮ้ย กูยังมีไก่อยู่นะ <laughs> อย่าดูถูกกูนะ <laughs> อันนี้ภาษาภาษาภาษาผมนะ ดังนั้น อเมริกาจะบอกว่า มาครง คุณฟังผมนะ คุณยังมีส่วนสำคัญในการ เป็นหนึ่งในนาโต้ ยุโรปยังต้องการฝรั่งเศสอยู่ ดังนั้นการที่จะมาตัดพ้อต่อว่าจะขอถอนตัวออกจากนาโต้นั้น น่าจะไม่ใช่ความคิดที่ถูกต้อง ดังนั้น <coughs> ทั้งหมดทั้งมวลนี้เพื่อ เปิดเวทีในการที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์สร้างความเชื่อมั่นระหว่างฝรั่งเศสอเมริกาและก็กลุ่มนาโต้ รวมทั้งออสเตรเลียด้วย <coughs> ก็จะมีการ นะฮะ จับเข่าคุยกันและก็หาสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ใน ยุโรปนะครับเพื่อมีการเจรจาแล้วก็อาจจะมีกลุ่มอื่นเข้ามาร่วมด้วยนะครับเพื่อยังแสดงให้ จีนกับรัสเซียเห็นว่าเฮ้ย ฉัน ยังเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นเหมือนเดิม นะครับยังเคลียร์ใจกันได้ และไม่มีอะไรที่จะกระทบหรือสามารถแยกความเป็นพันธมิตรเก่าแก่ระหว่างฝรั่งเศสอเมริกาและก็กลุ่มนาโต้ได้ ดังนั้นจีนที่จะมายุแย่ยุแยงตะแคงรั่วนะครับให้ฝรั่งเศสนั้นหันไปเป็นมิตรกับจีนกับรัสเซียนั้น ซึ่ง ประเทศที่ผมพูดมานะครับเป็นประเทศที่เป็นสมาชิกความมั่นคงถาวรของสหประชาชาติ ดังนั้นถ้าประเทศเหล่านี้ นะอย่าลืมนะครับว่าเจ็ดชาตินะฮะมันมีมีผลสำคัญอยู่นะครับถ้าฝรั่งเศสสวิงเสียงไปที่ไหนฮะ ไปที่ฝั่งของ รัสเซียกับ จีนเมื่อไหร่นะฮะ ดุลของการคานอำนาจนะครับใน เวทีความมั่นคงของสหประชาชาติมันก็จะ เรียกว่าเสียความสมดุลไป ดังนั้นหน้าที่ของสหรัฐสำคัญมากที่จะทำยังไง ไม่ให้ฝรั่งเศสนั้น นะฮะน้อยเนื้อต่ำใจไปมากกว่านี้คงจะต้องมีเวทีในการที่จะพูดคุยและก็เจรจาผลประโยชน์ระหว่าง ชาติสองชาติและก็ประเทศอื่นๆเช่นเดียวกันโอเคนะครับวิเคราะห์เจาะลึกโดยผมดรชาลอ
ไอ้หนุ่มหน้ามน
ครับ พบกันใหม่อ้อก่อนไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน
คน ประโคนชัย
สวัสดีครับ
น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชะมอด็อกเตอร์ชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาล ชา Doctor ชาลอชา เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามร่ำลือ เรื่องราวดีๆ ให้น้องพี่ได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา